สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลจากลีกต่างๆ ที่น่าสนใจประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกเซาแธมป์ตันเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ฟูแล่มเสมอเวสต์แฮม หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คริสตัลพาเลซเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไปแบบสนุก สอง ประตูต่อ สอง ไบรตันเสมอกับอิปสวิชทาวน์แบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพลาดท่าให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง แอสตันวิลล่าเฉือนเอาชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ สาม ประตูต่อ สอง และบอร์นมัธพ่ายคาบ้านให้กับเชลซี ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ต่อกันที่ไทยลีก นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เสมอทรูแบงคอกยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง บี จี ปทุมยูไนเต็ดเสมอหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต่อกันที่ไทยลีก สอง มหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี เอาชนะบางกอก เอฟ ซี ไปอย่างหวุดหวิด สาม ประตูต่อ สอง โปลิศเทโร เอฟ ซี เอาชนะพัทยายูไนเต็ด สอง ประตูต่อ หนึ่ง นครศรียูไนเต็ดเสมอสมุทรปราการซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ตราด เอฟ ซี พ่ายคาบ้านให้กับแพร่ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ สาม และชัยนาทฮอร์นบีนเสมอกับอยุธยายูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ไปที่ลาลีกาสเปน มายอร์กาพ่ายให้กับบียาเรอัล หนึ่ง ประตูต่อ สอง เอสปันยอนเฉือนเอาชนะอาลาเบสไป สาม ประตูต่อ สอง เซบีย่าเปิดบ้านเฉือนชนะเกตาเฟ่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และราอัลโซซิดาดพ่ายคาบ้านให้กับราอัลมาดริด ศูนย์ ประตูต่อ สอง ต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมนี ฮอฟเฟนไฮม์พ่ายคาบ้านให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซน หนึ่ง ประตูต่อ สี่ แอร์เบไลซิกเสมอกับอูนิโอนเบอร์ลินแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ บอรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคพ่ายให้กับสตุตการ์ด หนึ่ง ประตูต่อ สาม ไฟบวกเปิดบ้านเอาชนะโบคุมไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โวฟบวกพ่ายให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่ง ประตูต่อ สอง และโฮลสไตน์คิวพ่ายอย่างยับเยินให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่ง ประตูต่อ หก ข้ามมาที่เซเรียอาอิตาลี โคโมเสมอกับโบโลญญา สอง ประตูต่อ สอง เอมโปลีเสมอยูเวนตุสแบบไร้สกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และเอซีมิลานเอาชนะเวเนเซียไปอย่างขาดลอย สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศส โอลิมปิกมาร์เซเปิดบ้านเอาชนะนีส สอง ประตูต่อ ศูนย์ โอแซพ่ายให้กับโมนาโก ศูนย์ ประตูต่อ สาม และปารีสแซงแชกแมงเอาชนะแบรสไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ปิดท้ายที่เจลีกญี่ปุ่น คอนซาโดเล่ซัปโปโรพ่ายคาบ้านให้กับโตเกียวเวอร์ดี้ ศูนย์ ประตูต่อ สอง อวิสปาฟุกุโอกะพ่ายให้กับมาชิดะเซเวีย ศูนย์ ประตูต่อ สาม คาชิมะแอนเลอร์เสมอซานเฟรเซฮิโรชิมา สอง ประตูต่อ สอง เอฟ ซี โตเกียวเอาชนะนาโกย่าแกรมปัสไปอย่างขาดลอย สี่ ประตูต่อ หนึ่ง กัมบะโอซาก้าพ่ายให้กับอุราวะเรด ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง อันบิเรกนิงตะเอาชนะโชนันเบลมาเร่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และคาชิวะเรโซพ่ายให้กับจูบิโลอิวาตะ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรายงานผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารฟุตบอลจากเรานะครับขอบคุณครับ